อยู่กับจอ Android Gennix นะครับ ตอนนี้จะเป็นรุ่นใหม่เลยนะครับนำมาติดตั้งกับรถ Mitsubishi Mirage นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับจอภาพนะครับเป็น IPS นะครับหน่วยความจำที่นำมารีวิวนะครับจะเป็นรุ่นความจุนะครับ Ram 1 ROM 16 นะครับ Android ตัวนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดด้วยเป็นเวอร์ชัน11 นะครับมีบลูทูธแล้วก็มี Wi-Fi ในตัวนะครับสำหรับการใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็ลื่นไหลมากๆเลยนะครับผมถึงจะเป็นตัว Ram 1 ROM 16 แต่ว่าใช้งานได้ดีมากๆเลยครับ ตัวนี้จะมีบลูทูธแล้วก็ Wi-Fi ในตัวด้วยนะครับ หรือว่าเราจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ ผ่าน Play Store ก็สามารถดาวน์โหลดลงมาใช้งานได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการดู Netflix นะครับผม Google Map หรือว่าเล่นเฟซเล่น LINE ต่างๆ สามารถใช้บนเครื่องตัวนี้ได้เลยนะครับ สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ ใช้งานความบันเทิงต่างๆนะครับผมถือว่ามีความทันสมัยมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเราเหมือนใช้เป็นโทรศัพท์เครื่องหนึ่งมาอยู่บนรถของเราได้เลยนะครับ เนี่ยครับเราก็เป็นการแค่แชร์ Wi-Fi เข้าไปที่จอ Android แล้วก็ใช้งานได้เลยสำหรับการใช้งานก็ถือว่าลื่นไหลมากๆเลยนะครับ ดูการทัชสกรีนต่างๆ การโหลดการอะไรก็ถือว่ารวดเร็วเลยนะครับ เผื่อดูหนังในรถเพิ่มเติมก็ได้ ถ้าถามว่านะครับผมรุ่นนี้นะครับเหมาะกับใครนะครับ ผมว่าเหมาะมากๆเลยครับผมกับรถที่ไม่มีจอฟังก์ชันเป็นการฟังเพลงผ่านบลูทูธนะครับ Android ตัวนี้นะครับก็จะช่วยนะครับผมอำนวยความสะดวกมากๆเลยก็ถ้าหากว่าใครสนใจนะครับ
ผมนะ
ก็สามารถนะครับติดตั้งผ่านตัวแทนของ gennix ได้แล้วนะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับ สอบถามข้อมูลต่างๆ เพิ่มเติมนะครับ ได้ที่เพจ gennix Android เลยนะครับ หรือว่าถ้าหากว่าใครชอบนะครับ ผมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ ผมกดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่สละเวลาในการรับชมนะครับ